อาจารย์ลิง
อ้าวไม่ใช่เหรอ
จริง
ซุปตาที่ในช่วงนี้จะได้เขียวหญ้าอ่อนคือราศี มีคนตอบถูกครับราศี ราศี ราศี ราศีพฤษภครับ
ซุปตาราศีใดในช่วงนี้จะได้เคี้ยวหญ้าอ่อนชาวราศีพฤษภเนี่ยนะครับตามพื้นชะตาเนี่ยจะได้คู่อายุน้อยกว่าเราอยู่แล้วครับหมายว่าทั้งชีวิต ตามวาสนาบุญเนี่ยในดวงเนี่ยต้องได้คู่หน้าอ่อนคู่ที่เด็กกว่าอย่างน้อยสามปีการจะเคี้ยวหญ้าอ่อนเนี่ยมันต้องแปลว่ามีความลุ่มหลงเข้ามาเป็นเครื่องประกอบมีเสน่ห์หรือมนตราบางประการเพราะเด็กมันจะมาหลงผู้ใหญ่ได้เนี่ยมันก็ต้องมีเงินมีทองมีชื่อเสียงมีบารมีและที่สำคัญนะครับเห็นได้ชัด คุณที่เกิดในราศีพฤษภ ในขณะนี้ดาวพฤหัสบดีเป็นวินาศกับดวงชะตาแปลว่าศีลธรรมในใจมันลดถอยลงไปมันจะหน้ามืดตามัวราหูยกมาเล็งดวงชะตาตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่พฤษภาที่ผ่านมาอยู่ไปปีครึ่งโอ้โหราหูเล็งดวงชะตาเนี่ยมัวเมามืดมัวมัวเมาหลงในคู่ในคนที่เข้ามาและที่สำคัญคือในขณะนี้ในภพปุตตะแปลว่าเด็กๆมีดาวชุมนุมอยู่ถึงสี่ดวง ได้แก่ดาวอาทิตย์ตั้งแต่วันที่สิบแปดกันยาถึงสิบแปดตุลาดาวศุกร์ เป็นนิดด้วยเข้ามาหลงปุตตะดาวพุธเป็นเกษตราธิบดีมาตั้งแต่เดือนต้นเดือนกันยายนเพราะดาวที่มาชุมนุมอยู่เนี่ยในภพปุตตะก็แปลว่าเด็กๆจะมีเด็กๆเข้ามาพร้อมกับราหูที่เล็งเกิดอาการหน้ามืดตามัวพระราศีเป็นวินาศขาดสติในการคิดนี่คือความหมายก็จะได้เคี้ยวหญ้าอ่อนสมใจปรารถนาแต่ถ้าเกิดคุณมีครอบครัวอยู่แล้วมันก็จะผิดศีลธรรมต้องระวังให้ดีคนที่ผิดศีลธรรมนะครับที่จะทำอะไรแล้วได้ดีมันก็จะไม่ค่อยได้ดีเพราะมันเป็นการผิดศีลธรรมและจะมีมีภัยมาถึงตัวเพราะมีสิทธิ์ถูกหึงหวงและถูกทำร้ายทำลายชีวิตทำลายชื่อเสียงต้องระวังด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่า ราศีของซุปตาในช่วงนี้มีเกณฑ์ดวงชะตาที่จะได้เคี้ยวหญ้าอ่อนได้แก่ราศีพฤษภฟันธงครับ
พี่เชนเป็นคนที่มีประสบการณ์มารายการ สิบสอง ราศีหลายครั้งมีผลอะไรกับชีวิตไหมคะ
ครับ
ทุกครั้งที่โดนฟันธง่ไป
เอ อเอ่อมีอยู่ครั้งหนึ่งครับที่เกี่ยวกับอุบัติเหตุแม่นมากตอนนั้นแม่นมากเพราะว่า เกิดขึ้นจริงๆมีกระจกบาดด้วยมีเอ่อจมูกหักมี เอ่อหลายอย่างครับโดนยิงเยอะแยะมากมายครับในปีนั้น
อืม
หมายถึงว่าแฟนคุณเป็นคนทำทั้งสิ้นเลย
ใช่ครับแฟน
แล้วแล้วมี
ไม่ทุกอย่างเกิดขึ้นจากอุบัติเหตุในการถ่ายทำครับ
อ๋อแล้วรักซ้อนซ่อนรักล่ะเคยมาแล้วโดนฟันไหม
รักซ้อนซ่อนรักนั่นดันตอบตัวเองครับงานเข้าไปชุดใหญ่เหมือนกัน
อ๋อ
ไม่ไม่คือก็
ก็เป็นเกมอ่ะใช่ไหมมันก็เป็นเกม
มัน มันเป็นเกมครับก็เราก็ตอบแบบ
เออแล้วคิดว่าวันนี้จะมีผลอะไรกับกับชีวิตตัวเองไหมคะ
หาอะไรพูด ก็ถ้าบอกว่าแฟนหน้าเด็กกว่าก็
ก็ใช่
ใช่ครับ
แฟนคุณอายุอ่อนกว่าคุณกี่ปีครับ
อ๋อเอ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 อ
อายุมากกว่าครับ
อายุมากกว่าแสดงว่าไม่ใช่คนนี้แน่นอนครับ
ครับ แต่เขาหน้าเด็กกว่าครับ
หน้าเด็กก็เกี่ยวนะฮะ
เกี่ยวครับเมื่อกี้หมอลักษณ์อาจารย์ลักษณ์พูดแล้ว
หน้าเด็กก็เกี่ยวนะ
เขาบอกแล้ว
ครับบอกว่าหน้าเด็ก
อ๋อ
บอกว่าจะเป็นอายุน้อยกว่าหรือหน้าอ่อนกว่าก็เป็น
อ
ใช่ครับ
ได้
๋อ
ครับ
อืม
ที่ผมเห็นหน้าไม่อ่อนกว่านะครับ
ก็มันก็ พี่ขัดผมอยู่เลยเลย
เดี๋ยวก่อนชีวิตเราเวลาเป็นแฟนกันคนรักกันนุ้งนิ้งนุ้งนิ้งมีเคยมีทะเลาะกันไหม
มีครับมันต้องมีครับมันเหมือนมันเหมือน
ส่วนใหญ่งอนกันเรื่องอะไร
เรื่องที่เล็กมากๆครับ
เหรอ
ของผมมีนะเลี้ยวขวากับตรงไป
มันคล้ายๆกับเรื่องว่าจะกินไอ้นี่หรือจะกินไอ้นั่น
ทะเลาะกัน
เออเออเออ
เออ
มันมีอยู่แค่สองร้านให้เลือกแต่ก็เลือกไม่ได้อะไรเงี้ยครับมันเหมือนคนคนที่มันคุยกันหรือบางทีมันอาจจะเอาเรื่องที่มันไม่เป็นเรื่องเนี่ยมาทะเลาะ
ทะเลาะกันได
แต่มันมันเป็นแค่เรื่องเล็กไงครับไม่มีปัญหา
้ อืมก็ค่อยเรียนรู้กันไปจริงๆเราก็ค่อยเรียนรู้จากเรื่องเล็กๆนี่แหละเออ
อ่านี่นี่เห็นไหมนี่เขาผู้ใหญ่นะ เออ
ใช่ครับ
เวลาทะเลาะกันเรารับมือกันยังไง
เออผมว่า
ใครเป็นคนยอม
ที่สุดคือเงียบก่อนดีกว่า
อืม
แล้วพอใจเย็นแล้วค่อยคุยกัน
อืม
แต่อาจารย์ก็เตือน
คำว่าขอโทษบางทีมันมันไม่เสียศักดิ์ศรีถ้าเราจะพูดไปแล้วเราได้คนที่เขาดีที่สุดอยู่กับเราครับ
ครับ โอ้โห พูดเพื่อออกทีวีดีมากเลย
ครับตัวจริงไม่เป็นอย่างนี้นะครับ
นะฮะ ตัวจริงไม่เป็นอย่างนี้นะฮะนี่คือพูดออกทีวี
เมาเนาะ
ขอบคุณครับพี่
เหมือนกล้องไม่ได้ถ่ายอยู่ถ้าตอบคำตอบเมื่อกี้ปุ๊บ
ผมว่าถ้ามีปัญหาก็เลิกไปเลยดีกว่า
และนี่ก็บ้าจี้ตามพวกเขาเออ
เออเออเออ เออเออคือรักษากันไว้ดี
เออ
ครับ
มันมีของดีแล้วเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับ
เออทุกคู่นั่นแหละนะคะถ้ามีรักก็ค่อยๆเรียนรู้กันไปประคับประคองให้ไปตลอดรอดฝั่งเนาะ
อ่า อืม
ครับ
แต่ถ้าแต่งงานไปแล้วก็เป็นครอบครัวก็จะต้องประคับประคองกันมากขึ้นด้วย
ครับ
ดูแลกันต่อไปอาจารย์ลักษณ์เตือนมาด้วยว่าอย่าทำผิดศีลธรรมก็แล้วกันถ้ามันจะมีหญ้าอ่อนเข้ามาจริงก็ดูแต่ตามืออย่าต้องของจะได้ไม่เสียไม่เสียทั้งเขา
นะคะ เออ
จะได้เหลือถึงพี่ใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
ถูกต้อง
ครับผม
เอาโชคดีค่ะน้องเจนโชคดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผมครับ
ไม่ยอมตอบตัวเองแม่เคยตอบตัวเองแล้วเป็นเรื่องไงเป็นเรื่องไปเลยตอบ
เออนี่เลยไม่ตอบแต่ตอบถูกไปสองท่านครับ
ใช่อ่ะทั้งหมดสี่คนมาเลยมาที่ธงเลย รอบนี้เป็นรอบเงินขวัญถุงซึ่งมีทั้งหมดสี่ สองหนุ่มใช่ไหมสองหนุ่มสองสาวเอาจับธงกันดูวัดดวงพี่แจ๊
สองหนุ่มสองสาว
เชิญครับ
คพี่แจ๊คมา
เชิญครับ เชิญครับ
สุภาพบุรุษอย่างนี้แห้วทุกงาน
หนึ่งสองสาม น้องแก้มบุ๋มนะครับ
แก้มบุ๋มค่ะ อ้าวเพราะฉะนั้นแก้มบุ๋มนะคะรับเงินขวัญถุงจากทางรายการไป หนึ่งหมื่น บาทค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ส่วนคนอื่นๆ
คนอื่นๆมีแล้วก็ทั้งสี่ท่านก็ได้ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
พอดีว่าผมนั้นเดินทางไปที่ภาคอีสานได้นี่มาครับหลวงพ่อพระไสยนะฮะเป็นพระผงสวยงามมากเลยเป็นที่นับถือกันมาก
ค่ะพี่แจ็ค พี่แจ็ครู้จักนี่พี่แจ็ค
รู้จัก
หลวง
อธิบาย
แจ็ครู้จักนะ
พ่อพระไสยครับเป็นที่นับถือของชาวอีสานมากเลยครับใครไม่มีใครไม่รู้จักหลวงพ่อพระไสยศักดิ์สิทธิ์มาก
อ่า ครับ
บรรดาเกจิอาจารย์แถบภาคอีสาน
ครับ อีสานทั้งหมดเนี่ยมา
ครับ
มารวม
ร่วมกันปลุกเสกนะฮะนี่ก็ถือว่าเป็นมงคลให้หมดเลยนี่พี่แจ็คเป็นตัวแทนรับไปนะครับ
อ๋ออ่ะทุกคนได้นะคะ ได้ได้ แต่ที่แน่ๆทั้ง
อ้าว
สิบสอง ราศีอยู่กับเราถึง สาม สัปดาห์สนุกสนานมากว่างๆมากันนะคะยกเว้นตั๊กค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณช่วงท้ายอาจารย์ลักษณ์ยังรออยู่เหมือนเดิมนะครับ
มามา อ่าวันนี้ลาคุณผู้ชมแค่นี้ค่ะอาทิตย์หน้ามาเช็คดวงกับเราใหม่กับศึก สิบสอง ราศีเที่ยง สิบห้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อย่าไปเชื่อใครว่าบูชาครุฑและบูชานาคไม่ได้คนละเรื่องหัวใจของครุฑคือความกตัญญูหัวใจของนาคคืออะไรหัวใจของนาคคือ การศรัทธาในพุทธศาสนาพุทธองค์เสด็จลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ด้วยบันไดนาค บันไดของโบสถ์วิหารจึงเป็นรูปนาคนาคเป็นสัตว์เดรัจฉานกึ่งเทพบวชไม่ได้เคยปลอมบวชสุดท้ายก็ต้องกลับเป็นนาคเหมือนเดิมพระองค์จึงห้ามนาคบวชต้องเป็นมนุษย์เท่านั้นมีคำขอบวชว่ามนุษย์โสสีเป็นมนุษย์หรือไม่เพราะฉะนั้นนาคจึงหมดโอกาสจะได้บวชจึงเกื้อกูลต่อคนทำการบุญต่อพระศาสนา ใครที่มีจิตใจที่ใฝ่ในบุญคนนั้นนาคจะรักตำราอัตถกถาฎีกากล่าวไว้ว่าผู้ใดต้องการปรารถนาสมบัติของนาคผู้นั้นจะมีสมบัติมากกว่าสมบัติอันเกิดขึ้นจากบุญตัว เพราะฉะนั้นคนจะได้สมบัติจากพญานาคคนนั้นต้องศรัทธาในศาสนาพุทธถือศีลห้าศีลแปดเป็นประจำจิตใจมีความโลภอยากได้สมบัติเพื่อการบุญเช่นโลภอยากได้เพื่อบำรุงพ่อแม่โลภอยากได้เพื่อร่ำรวยแล้วเกื้อกูลพระศาสนาอย่างนี้เป็นต้นโลภแบบมีสัมมาทิฏฐินี่เป็นเคล็ดลับ และเป็นความหมายของครุฑนาคหัวใจในการบูชาหวังว่าจะเป็นมหามงคลให้ท่านที่ได้บูชาครุฑและนาคได้เกิดความเข้าใจและเกิดความเป็นมงคลตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปฟันธงครับ
โพลิพัทจัดให้